ขอสวัสดีทุกท่านทุกท่านนะครับพบกับผม PrinceBU กับ FIFA Online สาม นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาตีบวกนะครับ ตีบวกนี่ครับ ฟิลิปโป อินซากิเย่นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตีบวกห้านะฮะ ซึ่ง เป็นอะไรที่ รอคอยมากนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฟามินี่นะครับ เพราะว่า เอ่อ ศูนย์แปด ยูโรเนี่ยไปอาร์เซนอลแล้วนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องเอามาตีบวกห้าอีกครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ warm up นะครับอาจึบอาจึบนะฮะ ไป warm up ก่อนเลยครับ วันนี้ฟามินี่ก่อนนะฮะ ใจเย็นๆครับ เราต้องค่อยๆไปครับ หน้าบวกสองนะครับ โอเคครับ แต้มหกแสนนักกุ้งใช้เท่าไหร่วะ สามแสนนะฮะ ได้อยู่นะครับ อันนี้ใช้ สองพัน นะครับ อ่าดูซิว่าไหนลองชนสักสี่ครั้งแล้วกันหนึ่ง สอง อ่านะครับ สามนะฮะ แล้วก็สี่ครั้งหนึ่งนะครับ ฮึบอึ๊บ จะได้บวกสี่เลยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ เปิดมาปุ๊บ อ้าว บวกสี่นะฮะ โอเคครับ ถือว่า warm ได้ดีนะครับ ต่อไป นะครับ อินซากี้นะครับ อ่า เอาแต้มด้วย <laughs> ชดเชยหน่อยนะฮะ บวกห้า พอบวกห้าปุ๊บนะครับ มูลค่าจะอยู่ที่สามร้อยสามสิบแปดล้านนะครับ ก็โอเคครับผม ก็สักแปดทีแล้วกัน อ่าหนึ่งครับ หนึ่งแล้วนะครับ สองครับผม อ่า สามครับผม สี่ครับผม ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปดครับปุ๊บ เอาละครับ เอาละครับ ยังไง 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 โอ้โห น้ำตาพี่ไหลครับ หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน เฮ้ย กูขอกู้อีกรอบ เออ เออ เอาบวกสี่ เอาบวกสี่กูกลับมานะ โอ้ย หมด อ้าว อีฮา ได้แค่บวกสาม โอ้โห เสียดายมากครับ ไม่เป็นไรครับผม ก็โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ